สวัสดีค่ะ มาพบกับสวรรค์กกอกนะคะเนาะ
นี่ค่ะ
นี่มาดูชาวบ้านซ่อนลูกอ๊อดนะคะ เป็นวิถีชาวบ้านกกอกนะคะเนาะเป็น อุ้ยได้เยอะจังเลยอ่ะลูกอ๊อดนะคะลูกฮวกลูกฮวกค่ะพี่น้องลูกฮวกเมื่อนี้ก็มกฮวกค่ะพี่น้องมกฮวกค่ะ
ลูกออส ลูกออสลูกกบ
เป็นวิถีชาวบ้านนะคะเนาะหาอยู่หากินต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ
ช่วงนี้โควิด
ค่ะช่วงนี้โควิดระบาดเนาะค่ะเนาะ
ระบาด
อ๋อมากันหลายคนเลย <laughs> น้องปายกกอกลอย <laughs> ตุ้มตามตุ้มตามใหญ่เลย
ตายเด้อ
อ๋อ ได้เยอะค่ะได้เยอะ อุ้ยเยอะแยะเลย ถ่ายรูปไว้ดีกว่า นี่ มากันหลายคนเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นสระเล็กๆเนาะค่ะเนาะนี่ก็ เพื่อนเพิ่งจะจกนะคะ
ปีละปีฮอดไม้พุ่นละ
คนนั่งเฝ้าก็มีนะคะเนาะคนลงก็เยอะค่ะเอ๊ะหลายคนอยู่ค่ะหลายคนเนาะค่ะเนาะ <laughs>
ก็ได้เอาไอ้เจ็ดนี่ไม่ได้หลายแล้วลูกเกด
ซ่อนลูกห่วงสนุกเด้อค่ะพี่น้องสนุกมากๆเลยนะคะ
มันอยู่เด้อเลยเดี๋ยวมันเบิดเลยแถว
สระเล็กๆนะคะ มากันเยอะเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9น้องปายก็มาน้องปายโอ้ยน้องปายลง น้องปายน้องปาล์มนะคะน้องแข่งกันลงใหญ่เลยค่ะ
มีซอนแล้วคอยชวนละหายเขา หลายคนห้าวนี้เพื่อละลงหนองเขา
น้องเพื่อ
หนองเขาไม่อีดี
อ๋อหุ้ยเราอยู่ใด
บ่าวดำว้าวมันโพด หลายคนห้าวนี้นะละหายเขามีหลายคนพูด
เราอยู่ใดเดี๋ยวนี้กันเราอยู่เดี๋ยวนี้กัน
หมูใหญ่เลยละ
โอ้โห โอ้ลอยกันใหญ่เลยโอ้ เอามารวมกันล่ะ
แล้วว่าหลายคนสองสามคนแค่นี้เนาะรถยุ่ง
อันนี้ก็หาใครหามันนะคะเนาะตะกร้าใครตะกร้ามันนะคะ
มันซ้อนแล้วโซนแล้วก็จะจังหวะหลายมันก็มาวัด
นี่ก็มานั่งรอดูชมวิวด้วยนะคะเนาะ ชมวิวชมวิวค่ะพี่น้อง
กินข้าวมีอิ่มแน่อิ่มแน่มีอิ่มแน่เหรอ มาแล้วเว้ย ก็เขาอีแดงมัดทากันอยู่ เออแล้วมาทาเขากัด แล้วก็มีทาอยู่เลยเนาะ ก็ปูแป้ง ยาวแล้วก็ปู ไปดิลูก ตาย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  โอ้โห นอนอะไรหัวหลังกันนะ ตะลงตัวลงตัวลงตัว
มันจะดินน้ำล่ะ
นี่แล้วมันให้บ้านนี้ผลเอาปะ
บ่
นี่
น้อยน้อยน้อย เราต้องตาตั้งนะ อีมีลูกลอยบ้าก็รู้เรื่องนี่เด้อ
ลูกกบตายเพิ่นเลิกกระโดด
นั่นแหละ จกเธอเลยนี่นะ
เมื่อไปลูกปลาพ่อละ โอ้ยเมื่อยดิ
คำมิจกเอ็กซ่าก็เป็นหน้าเลยนี่
สลิงเท้าท้องมันทุบไปนี่เดียว อันนี้สลิง
อ๋อ เป็นตะม่วน เป็นตะม่วน ผู้ใดอยากม่วนก็มาเด้อค่ะเด้อ มาลองลูกเขียดด้วยกันเด้อค่ะเด้อ อ๋อ มุดใจลูกออดนะคะเนาะ ลูกออด ลูกฮวกค่ะ ลูกฮวก
สลิงคนเอา
เอามาบีบเด้อ
นี่มีเพื่อนซี้ลงไปด้วยนะคะ บื้ย ลอยน้ำใหญ่เลย น้องกะทิเนาะค่ะเนาะ น้องกะทิ ข้างบนไม่วิ่งค่ะ วิ่งในน้ำค่ะ น้องกะทิ
เอาเสื้อเดียวโลด
ขึ้นไปแล้ว <laughs> อยากเล่นน้ำนะคะ น้องหมาอยากเล่นน้ำนะคะเนาะ ตอนนี้ก็พากันเล่นน้ำใหญ่เลย น้องปาย น้องปาล์ม โอ้ย
ได้หลายแล้ว ก็ได้ยินข่าว
มุดใหญ่เลย มุดใหญ่เลย มุดลิบ มุดลิบใหญ่เลย
อันยังผู้นึงเลยทุกคนเหมือนกัน อันพ่ออีป้นลุยเจ็ดนี่แหละใหญ่กว่าหมู่
อย่ามุด อย่ามุดเลยเด้อ อย่ามุดเลยเด้อ เดี๋ยวหาไม่เจอเด้อ ทุกคนที่มาที่นี่ก็ลอยน้ำเป็นหมดนะคะ โอ้ น้องปาย เออ ซ่อนเป็นด้วย ซ่อนลูกอ๊อดเป็นด้วย กะทิ ไปไหนอะกะทิ หมาขาวนะคะเนาะ ชื่อกะทิ อู้ย ยังมาสะบัดใส่ไหมเฮ้ย ป้าด เต็มหมดเลยประเทศนี้
เพิ่นยังว่าปลูกกกไม้กินเป็น
กกไม้กินเป็น มันเป็นแนวเลยกกไม้กินเป็น
มะม่วง มะมี่ มะขาม
โอ้
ทำไมซุมเซลนะกินไม่เป็น
เออ
ปะเมื่อปะ
เพิ่นหายนะ เพิ่นไม่ได้ลงน้ำ
โอ้ย ลง
เบิ้ง โอ้ ได้หลายตลอด
เออ
เออ มันแห้งเยอะไป
ซื้อตัวไหม ซื้อตัวไอ้แง้มนี่ ไอ้แง้มมาไหม
อันนี้
เอาลงมาเลยนี่
ไปโฮมเราก่อน
ช้อนลงลงลง
เอาได้หลายเลยดิ
มันแห้งจะลงไปน้ำเท่าพี่เอ้ย
เอาออกแล้วก็ลงไปลอย
ทางนู้นก็มีแล้วค่ะเนาะ
อยู่ในรถหาเอาลงมาลอยหา
ได้ลงลอยนะ เห็นแล้วลงรถแห้งได้ฮะของอีเปิ้ลน่ะมันละงายอยู่มันที่โอ้มันห้าง สลิงอะมันที่มันฟืด ยาเพื่อชูกระดาษน้ำมันนั่น
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ น้องปาล์มน้องปาย คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจสวรรค์นะคะเนาะ ก็มาดูเพื่อนซ่อนลูกฮวกนะคะ ได้เยอะค่ะ ได้เยอะค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย เป็นตีนแล้ว เป็นตีนแล้ว รอกระโดดขึ้นอย่างเดียวเลยนี่ เนาะ บุ้ย ได้หลาย ได้หลาย หมกฮวกค่ะพี่น้อง หมกฮวกค่ะ มื้อแลงเด้อค่ะเด้อ มาหมกฮวกนำกันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะกินเผื่อ FC นะคะเนาะ